กราบสวัสดีเช้าวัน อังคารพี่น้อง วันที่ <coughs> สอง กันยาหกแปด อาทิตย์หนึ่งแล้วครับที่บ่ได้เข้าสวน หลังจากที่ติดงานของคุณแม่เนาะ เพิ่นก็เสียไปแล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ ให้กำลังใจเสมอมาบ่ว่าจะเป็นกดหัวใจหรือคอมเมนต์ต่างๆ ที่ให้กำลังใจผมผมก็บ่มีบ่มีอย่างไรครับพี่น้อง มีแต่เพียงคำขอบคุณจากใจจริงครับผมขอบคุณครับ มื้อนี้กับเข้าสวนให้เก้าพี่น้องเข้าภาวะสู่ภาวะปกติ หลังจากหนึ่งอาทิตย์นะฮะอาทิตย์หนึ่งแล้วละ มื้อนี้ก็จะได้มาตัดหญ้า สวนทุเรียนคือเก่า สภาพพี่น้อง พามาเลาะชมสวนเหมือนเดิม ชาวสวนบ่เว้าเรื่องสวนจักสิเว้าเรื่องหยังเนาะ นี่ก็เป็นสภาพสวนทุเรียนครับ โคกหนองนาสวนผสม ต้นใหญ่ก็มี ทางนั้นก็จะเป็นเงาะ ต้นน้อยก็มี หลังจากที่ฝนเทมา เจ็ดแปดโอ้ยประมาณสามเดือนแล้วพี่น้องแถวหนองคาย สภาพทุเรียน ข้างก็เป็นพวกกล้วยครับ กล้วยนี่ก็จะเป็นทุเรียน ต้นใหญ่ต้นน้อยก็มีต้นต้นนี้จะเป็นต้นสอมพี่น้องมันตายแล้วก็คือเอามาสอม ต้นสอมต้นนี้นาได้หกเดือน สภาพครับนี่เป็นหญ้า เมื่อนี้ก็จะได้มาตัดหญ้า นี่จะเป็นต้นคูด้วยพี่น้อง ทุเรียนต้นคู เป็นต้นคู ก็มีแมงกินแน่ครับเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งแล้วผมก็บ่ได้ฉีดยา แต่ยอดเขาก็ยังเดินอยู่ ประเภทแมงนี่กับทุเรียนนี่โอ้ยเข้ากันปันยัง คือห่างไม่ได้เราต้องดูแลทุกสามมื้อสี่มื้อเสียพี่น้องต้องพยายามฉีดเพราะแมงหลาย ภาพก็ถือว่ายังผ่านอยู่ เพราะใบเขาเริ่มแก่แล้วนะ แมงก็สิบ่ใครกิน แต่ว่าถ้าเขาแตกยอดไปไหมนี่ต้องฉีด เราต้องฉีดยาฆ่าแมลงครับ ต้นนี้จะเป็นมูซันชิง ตัวนี้มูซันชิง สภาพก็โอเคครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหมอนทอง ตัวนี้สองปีเขาสามปีครับนี่ สำหรับตัวนี้สามปีจะสี่ปีแล้ว ตัวนี้สามปีจะสี่ปีแล้วครับเบิ่งสภาพพามาชมสวนครับพี่น้องครับบ่มีอย่างหลายครับก็ สำหรับผู้ติดตามและผู้กดหัวใจให้ก็ขอบคุณหลายๆครับผม บ่มีอย่างหรือบ่มีอย่างที่เป้าที่ขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ นอกจากคำว่าขอบคุณครับสำหรับผู้ติดตามด้วยครับเด้อและผู้กดหัวใจให้ ขอบคุณครับ